สวัสดีครับผมครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับไขข้อสงสัยกันนะครับที่ว่า Messenger ของเราขึ้นบุคคลนี้ไม่สามารถ ส่งข้อความเราไม่สามารถส่งข้อความไปให้เขาหรือไม่พร้อมใช้งานในขณะนี้ นะครับ เขาขึ้นอย่างนี้นะครับเนี่ยผมมีภาพให้นะครับเนี่ยตามนี้เลย นะครับถ้าขึ้นแบบนี้นะครับผมบอกเลยนะ มีอยู่สองสาเหตุเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับสองสาเหตุเท่านั้นสาเหตุที่แรกเขาอาจจะปิดเฟซชั่วคราวหรือถาวรไปเลยหรือเฟซเขาโดนระงับหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้คืออย่างที่หนึ่ง นะครับ อย่างที่สองนะครับ เฟซของเขาอะนะครับเขาอะ เพื่อนของเราที่เราส่งไปแล้วมันขึ้นข้อความมานะครับแบบไม่พร้อมใช้งานในขณะเนี้ย เขาอาจจะบล็อกเราแต่ ทำไม ที่ผมบอกว่าทำไมเขาอาจจะบล็อกแต่คุณผู้ชมไปส่องเฟซเขาได้ใช่ไหม จริงๆนะครับเขามีบล็อกอยู่สองอย่างหนึ่งบล็อกเฟซหรือบล็อกไปเลยบล็อกทั้ง Messenger บล็อกทั้งเฟซหมดเลยเราก็ไม่สามารถติดต่ออะไรเขาได้ มีอีกวิธีหนึ่งเขาอาจจะบล็อกเราด้วย Messenger อันนี้แหละครับ คือเจ้าตัวปัญหาที่ว่าทำไมมันขึ้น Messenger ไม่อ่าเขาไม่พร้อมใช้งานในขณะนี้อะไรแบบนี้ครับ ก็คือเขาบล็อกเราด้วย Messenger อย่างเดียวแต่ทางโปรไฟล์ Facebook เขาไม่ได้บล็อกเรานะอันนี้ นะครับอันนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยถามว่าผมช่วยอะไรได้ไหมผมบอกเลยว่า คือช่วยไม่ได้นะครับไม่มีใครช่วยได้เพราะว่ามันเป็นฝั่งของเพื่อนเราอะฝั่งนู้นนะครับเขาได้เกิดปัญหาอะไรสักอย่างขัดข้องหรือเขาบล็อกเราเนี่ยครับ จึงไม่สามารถแก้ได้นะครับตรงนี้ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามีน้องๆหรือคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาเรื่องนี้เยอะมาก นะครับแล้วคิดว่าเป็นเพราะเฟซเราหรือเปล่าทำไมส่งข้อความไปไม่ได้ อันนี้ผมบอกก่อนนะครับถ้าการที่ส่งข้อความไปไม่ได้เขาจะไม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับเขาจะไม่ขึ้นว่าผู้ใช้คนนี้ไม่พร้อมใช้งานในขณะนี้ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับ Messenger ของเราแน่นอน แต่ถ้าเราส่งไปปุ๊บมันขึ้นขีดแดงหรือไม่สามเดี๋ยวหมุนติ้วๆอย่างเงี้ยครับอันนั้นแหละครับคือปัญหาจาก Messenger เราเราก็ต้องไปลบไฟล์ขยะหรือไฟล์แคชหรือลบ Messenger แล้วติดตั้งใหม่ถึงจะกลับมาใช้งานเหมือนเดิม นะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ผมบอกละเอียดแล้วนะคลิปนี้ นะครับผมก็หวังว่าคลิปที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยครับมีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ คือชัดเจนมากแล้วครับแบบว่าถ้าขึ้นมาผู้ใช้จำเลยนะครับถ้าขึ้นเมื่อไหร่นะครับ Messenger ขึ้นมาแบบว่าผู้ใช้บุคคลนี้ไม่พร้อมใช้งานในขณะนี้แสดงว่า ผู้ใช้คนนี้ครับ เขาบล็อกหรือเขามีปัญหาทางเฟซหรือเขาจะถูกระงับ หรือเขาอาจจะปิดเฟซชั่วคราวหรือปิดไปเลยถาวรนะครับ มันเป็นได้หลายสาเหตุ แต่จำไว้ว่าไม่เกี่ยวกับ Messenger ของเรา โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คลิปวันนี้มาให้ความรู้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปวันนี้มีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ทาง เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอหน้านะครับ ทาง เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel จะมาสอนอะไร ก็อย่าลืมกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ